สวัสดีค่ะ จะพาตอนแรกตั้งใจจะพามาดู ดอกผักกาดสีเหลืองนี้นะคะ แต่พอดูดูไปแล้ว มันมาเจอ สิ่งที่ <laughs> อยู่กับ ไร่กระเทียม ก็คือไร่ผักกาดนี่คือกระเทียมนี่ค่ะ อันเนี้ย เนี่ยนะคะ เป็นกระเทียม ไม่ถอนแล้วนะคะ อันนี้ถอนหัวเขายังเล็กอยู่ โอ้ สวยมาก มันเป็นผักกาดขื่นค่ะ สวยมาก หมาเห่า สวยมากเลย แล้วกระเทียมเยอะมากด้วยค่ะ นี่นะคะ จะให้ดูต้นกระเทียมจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย อันเนี้ย โอ้มันสวย มันเป็นผักกาดขื่นเคยเก็บดอกไปกิน ดอกมันจะมีกลิ่นเหม็น เนี่ยค่ะ กระเทียม นี่นะคะ มันจะเยอะมาก อยู่ข้างนี้ก็เยอะ เนี่ย กระเทียมทั้งนั้น โอ้โห วันหลังจะมาขอ เขาถอนหัวกระเทียม ไปดองค่ะ แล้วดอกสีเหลืองๆนี่นะคะ ตลอดทางเลย มันจะเต็มเลยค่ะ ดอกสีเหลืองๆเนี่ย มันคือดอกผักกาดนี่แหละค่ะ นี่เดินไปนี่เหยียบกระเทียม นี่นะคะ นี่กระเทียม กับหญ้าค่ะ มันจะอยู่ปนกัน โอ้ สวยมาก สวยจริงๆเหยียบกระเทียม กระเทียมเยอะจริง ๆนะคะ เนี่ย สังเกตให้ดีๆ อันนี้เป็นกระเทียม นี่นะคะ ที่ ตรงปลาย งองอหยิกหยิกหยิกงองอ แล้วอันนี้คือผักกาด ผักกาดขื่นค่ะ สวยมาก สวยมาก นี่ แล้วดูผักนี่ค่ะ กระเทียม นี่ อยู่ปนกับหญ้าอันนี้นะคะ กระเทียม เนี่ย เมื่อกี้ถอน แล้วค่ะส่วนนี้เป็น garlic mustard ค่ะ นี่ก็กระเทียม เนี่ยค่ะ เนี่ย โอ้โห มันสวยอะไรอย่างเงี้ย เขาคงไม่ได้ปลูกค่ะ ดอกมันกระจาย หรือว่าแปลงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ใช้ทำอะไร กระเทียมดูสิ เนี่ยค่ะเยอะจริง ๆ คิดว่าเขาไม่ได้ปลูกค่ะ แต่ที่สนใจค่ะสนใจกระเทียม มาดูด้านหลัง ที่อยู่ปนกับกอหญ้า นี่อันนี้เป็นหญ้านะคะ นี่ค่ะ ต้องรีบขึ้นไปแล้ว เพราะว่าลูกบอกแม่เร็วๆนะ หญ้าเหมือนหญ้าคาเลย หาทางขึ้นค่ะ เมื่อกี้ต้องกระโดดลง นี่ดูสิ เดี๋ยวจะถอน นี่ค่ะ ถอนให้ดูนะ ไม่ได้ค่ะ ขาด อันนี้เป็น garlic mustard หรือผักเสี้ยนฝรั่ง ต้องขึ้นไปแล้ว เนี่ย ดูสิ เนี่ยกระเทียม มันเยอะมาก เยอะจริงๆ รับรองถอนเนี่ยได้เป็นถุงเลยค่ะ ขึ้นไปก่อนนะคะ ขึ้นไป โอ้โห ยอดกำลังงาม นี่หญ้าเหมือนหญ้าคาเลยค่ะ งามมากเลย อยู่ติดถนน ดูสิ สวยจริงๆ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ โอ้โห ดูกระเทียมกอเนี้ย หาทางข้ามก่อน มองซ้ายขวารถไม่มี ต้องให้รู้ว่าเจ้าของแปลงตรงนั้นน่ะคือบ้านหลังนี้ หรือว่า นะคะ หรือว่าบ้านหลังนู้น ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ เมื่อกี้ผ่านไร่แอปเปิลกับไร่เชอร์รี่ ดอกอันนี้เยอะมากเลยดอกเขี้ยวสิงโต เป็นล็อกๆเลยค่ะ เหลืองเหมือนกับปูด้วยสีเหลือง ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ